ขอ ปฏิญาณตน เราทุกคนจะสามัคคีกัน
กลัวไอ้คนที่ถือกล้องกันเดินลน
รักษาชาติศาสน์กษัตริย์ยิ่งดวงชีวัน
มองไม่เห็นเลยว่ะ มืด
มืดไหม
เราจะต้องป้องกันรัฐธรรมนูญให้มั่นคง ขอ ปฏิบัติงานช่วยทุกด้านด้วยความ
รับน้องใหม่นะรับน้องใหม่นะ
อยากไหมอยากไหม อยากไหม อาวุธมั่นคงเพื่อชาติไทยดำรง เอกราชพัฒนา ของเรารวมชาติ
เฮ้ย ไม่มีน้ำมันพายครับ
เราคิดว่าน้องมันอยู่ตรงกลางใช่ไหม
เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ย
พวกเรามีความมั่น
ทำอะไรเลย
เจมส์
เอาเตะเดี๋ยวลนทีเดียวเลย
เว้ย
ที่มีผลงานเป็นไกล เพราะวิชาที่ศึกษาตามหลังวินัย
เป็นไงบ้างครับน้องครับ
ให้เป็นคนดีนะในสังคม
ดีไหมฮะดีไหมฮะดีไหมฮะดีนะฮะโอ้โห
เฮ้ยข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน ข้าราชการไทยต้องอดทน อยู่เพื่อรักรักเพื่ออยู่
นี่ครับเป็นไงฮะ
ถูกต้องครับน้องผมที่แบบน่ารักมากที่สุดในโลก
โอเคฮะฝ่ายกิจกรรมนะครับหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมของเรานะฮะ
เขตรั้วม่วงขาวน้ำเปิดฟ้าสดใส รวมความมีที่ภูมิใจรวมความรัก
กิจกรรมดีๆของพวกเรานะครับ เช้าเองช่างฝีมือทหารนะฮะทุกรุ่นนะครับ
ต้องลงสายใบแววเสียงคล้ายดังดุรี พันไม้เดือนตาพลึกนานาหลากหลายสีอารินที่เรานี้ ซาบซึ้งที่ ยามสายันตะวันลับเหลี่ยมเอคาเป็นเงาไม้ทอดมา อารินนา ชม โอสวรรค์พิสถานลื่นลมที่เคยได้สุขสมเคยร่วมสังคมนานมา จากสถานที่บ้านที่เคยรักที่เคยรักเคยได้พิงพักแหล่งภูมิพักวิทยา ขอประการครูอาจารย์ที่เรียนมา คนนิดเก่าอำลายิ้มด้วยน้ำตาให้อาริ จะบ้านมา มาสู่เมืองขาว
น้องพี่ เต็ม
ชาวอาลาดิน ใจ ร่วมแรงร่วมเรียนอยู่กิน แดนอาลาดิน ถิ่นนี้คือบ้านของเรา
ช่วยมึงครึ่งหนึ่งยอม
เจ๋อ
โอ้ยโอ้ย ช่วยไม่ใช่เหรอ โดนจริงเนี่ยเยี่ยมได้ไหมคนดี เธออยู่รอบ ตามดาวอยู่ใกล้แค่ วันหยุดสักที แล้วพี่จะไปหาเธอ คิดถึงคิดถึงแต่พ่อแต่แม่พ่อแต่แม่ที่พ่อแต่แม่หัวใจมันปวดมันร้าวแต่ก่อนแต่ไร เคยพูดแต่ภาษาลาว ถึงกินข้าวเจ้า แต่ไม่เคยลืมมาแดง
เฮ้ยปอมานี่ปอ มานี่เรา
อย่าปอมาวางใกล้ๆดิ
โอ้ไม่ใช่
บ้านเรา แต่ก่อนเราเคยพูดกันที่สันที่ยาว อาสายสีขาวท้องฟ้า
รู้ดื้อรู้ดื้อรู้ดื้อยังไม่โดนไม่โดน
คิดถึงคิดถึง
โอ้ยไม่มีคนเลยเว้ย
เราไม่อยากทำบาป
เราไม่อยากทำมันบาป
เรามารวมใจ
ไอ้อ้วนมึงเล่นอะไรวะ
เบาคนเบาคนเลย
รอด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 กูขอบ้างแน่กูอยากมีเทียนอ่ะ มาใครขอเทียนใครเทียนเหลือมาขอหน่อยดิ
ให้ร้องเพลงด้วย Happy Birthday to you
เปล่าพูด ใครมีเทียนมาขอเทียนหน่อย
เฮ้ยร้อน
ไม่เกี่ยวหรอกเดี๋ยวก็ไม่
มันสั้นอ่ะ ยังไม่ได้เขียนชื่อพี่เลยชื่ออะไรวะ
เป็น ไทย ใจขอให้เป็นดี ชีวิตเราเป็นผี
ใครผิดคนแล้วล่ะพี่
ไอ้ฝั่งนี้ทำไมไม่มีเทียนเลยอ่ะ มืดไปอ่ะมืดอ่ะ
เอานี่น้องใหม่เหรอ ไหน ปลาน้ำมนต์หน่อย
ต่อเทียนครับแจกเทียนเลยครับ แจกเทียนเลยแจกเทียนเลย
ของเรา อย่าให้เขายึดเรา ทหารเรื
โอ้โห
ลูก สีขาวขาววาววาบอกสีเทาไทย เนื้อมาฟ้าไทย
ความยินดีอย่างยิ่ง Welcome to the วัสแมนโอเค
ไม่รู้ว่าเองโชคดีโชคร้ายนะแต่เองก็ต้อง
โชคดี
ชะตากรรมต่อไป
เฮ้ยมึงยังไม่หมดดอกเหรอเนี่ยเขารออยู่ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ต้องเดี๋ยวตั้มเดี๋ยว น้องมาจับแดงเดี๋ยว
ตั้งแถวก่อนตั้งแถว
คุณนี่สิไอ้ผมพูดมันอาบน้ำเลยไอ้ มันต้องไปอาบอยู่สิ มันอาบอยู่สิกันหลงเลยกันนั้น ให้มันกูคู่หนึ่งคุณไม่ซ้อมมันดิ ก็เอาก่อนน้อง แล้วก็ย้ายมันเพื่อนเอง ให้เป็นมือผ้าเลยเนี่ย ให้กูคู่ก่อนต้องเบียร์ เฮ้ยปล่อยไอ้ มาก่อน ม็อบ
เลย
ถ่ายยังเนี่ยถ่ายยังเนี่ยม็อบ
กูไม่ได้ใช้แฟลช
นี่ใช้พิมพ์ไหมเนี่ย ที่ทางขวา สองรอบ ปฏิบัติ แป๊บนึง เอาลุก
แดน แห่งชาติของ ร้องดังๆร้องดังๆครับ
ไม่หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูลายมือให้ หมอดูแม่นด้วยแล้วผู้ชายแน่เลยเนี่ยเอาไปเยี่ย เดาเลย
จะดูไหม
เดี๋ยวพี่ดูดวงให้
หมอดูยืนไม่ตรงกันนะเฮ้ยน้อง
มีพ่อเป็นผู้ชาย
เต็มที่เราถือว่าแก้แค้น
เฮ้ยอย่าสั่นดิ
ดูแลสุขภาพ
ดูแลเอา ถ้าไม่มีน้ำอ่ะเดี๋ยวเราไปกดที่สากลมากินก็ได้นะ กินน้ำฟรีที่สากลนะ
ไปหนึ่งพอแล้ว หนึ่ง
กูจะพุงไหมเนี่ย
แล้วพี่เนี่ยเช้าอ่ะเช้า เองนี่นะพี่เนี่ย
เฮ้ยหนึ่งพอแล้วหนึ่งเฮ้ยหนึ่งไฟโดนน้อง
พี่สงสารน้องมันไหม
พอนะ
เอาเร็วครับข้างหลังจะเทียนหมดแล้วครับข้างหน้าเร็วนิดนึงครับ
ผมยังไม่ทำอะไรเลยพี่แจ็ค
ไม่ได้ว่ามึงครับพี่ครับ
เอาเลยเอาเลยพี่แบ๊
ไม่ร้อนเยี่ยมจะร้อนเยี่ยมอะไรแล้ว
พี่เอ็มไม่ร้อน
นักร้องกันเสียงแหบแล้ว
เสียงแม่งเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็ต่อดิปอมผมก็ต่อดิปอม
เฮ้ยมีได้เหลือป่ะเดี๋ยวขอให้พี่อันนึง
ขอถือหน่อยสิ
ใครมีได้เหลือมั้งครับขอได้หน่อย มองไม่เห็น ใครมีได้เหลือบ้างวะครับ ไม่เดี๋ยวผูกด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไร ทีเดียว
ทำบุญคู่กันเหรอ
เออ
มึงจะตั้งเทียนหรือไงไรไฟ
เพื่อชาติไทยเรา
เองแล้ว
โย่
เองแล้วมา พี่สองคนแล้วเองแล้วมา
ไม่ตาต้องอดทน
พี่วัดมีได้ข้อมือเหลือปะ
เหลืออันเดียวอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่มีเหรอ
ไม่ร้อนเทียนนี่ไม่ร้อน
ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้
เบิร์ดมีเหลือป่ะ แต่ตินมีเหลือป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ว่ากัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอาเลยครับ
กินได้
คือพวกเราสมาน
ไม่จะฆ่าน้อง
อาจารย์สุดจังมาอาจัง
ไอ้น้องนี่ยังไม่ผูกเข้ามาเลยครับ
อยากโชว์ผ่านกล้องอยากโชว์กินไฟกินไฟ
จัดไป
จะฆ่าน้องอ่ะ
โอ้โหมันทำได้จริงครับ มันทำได้จริงครับ
ทำได้ไหม
พอแล้วร้อนมือกู
พี่เอามือนี้เอามือนี้มือนี้มีน้องมาอยากโชว์ว่า
มา
ใครมีของอย่าปล่อยของ
ด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายมา
อะไร ใครมีของจะปล่อยของเลยเนี่ย
ใครมีของอย่าเล่นนะครับอย่าเล่นกายกรรมอย่าเล่น
เอาใส่หูลอกมาดิ
ใส่หูแล้วครับอย่าเล่นอย่าเล่นเชื่อใหญ่เลย
เรื่องพี่ผมร้อนมือ จะไหม้แล้ว
ไปอย่างเดียว
พี่สองไม่ได้ใช่ไหม
ไม่โดนปล่อยออกไปดิ
ซิวเลยหนูซิวเลยใช่ไหม
สุดท้ายยังนี่สุดท้ายยัง
มาสุดท้ายอ้าวเร็ว
ไปหาพี่เบิร์ดไป
อ้าวเร็ว
เดินมาหาพี่เบิร์ดได้ตรงเลยสามคนเลยเนี่ยเอาลุมเลย
Welcome to นครสวรรค์คือความเป็นดีเย่
Welcome to Thailand
ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ
เก่ง
อันนี้มีของอันนี้ไม่เจ็บ
เขาบอกไม่ให้ถอดกี่วันนะพี่
พรุ่งนี้เช้าอย่าลืมมาเก็บกระดูกด้วย
เฮ้ย7 วันนะเว้ย สองข้างเลย7 วันเก็บไว้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่มาตรวจต้องมีนะเว้ยเทียนพวกนี้
เฮ้ยไม่ใช่ จะอยู่ทนไหมเนี่ย
น้องที่มาใหม่
เก็บพุงหน่อยดิ
นะครับสำหรับพี่น้อง
น้องพี่ไม่มีสายสิญจน์นะแต่พี่มีใจให้น้องนะ เป็นคนดีขยันตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน นะครับโอเค ยินดีด้วยน้องยินดีด้วยครับ
โอเคยินดี
โอ้โห
0700เป็นต้นไปนะครับจนถึง พี่เบิร์ดพี่กินดูพี่ร้อย 0700เรามาทานอาหารได้นะครับแต่คืนนี้นะครับ